สวัสดีค่ะ น้องลูกปัดมิซาซากินะคะ วันนี้นะคะน้องปัดจะพามารีวิวเปรียบเทียบนะคะ Cleaning Water นะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาดังด้านสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ เออ ส่วนผลิตภัณฑ์นะคะจะมีอะไรบ้างแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมีกี่คนนะคะอ่ะวันนี้เราจะมารับชมกันได้เลยค่ะ ส่วนเนี่ยใส่เสื้อแขนกุดเนี่ยไม่ได้แอ๊บไม่ได้ดัดจริตนะ แต่ว่าคือทารองพื้นไว้แล้ว เพราะว่าต้องเตรียมการทดสอบอ่านะคะอ้าวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะอ่ะตัวแรกนะคะ ผู้ที่เข้ารอบมานะคะนั่นก็คือปิ้งอ่านะคะ ตัวนี้ก็คือ นีเวียนะคะ ชื่อเต็มของเขาก็คือ Acne Care Makeup Clear Cleansing Water นะอ่ะให้ดูหน้าใกล้ๆ บอกก่อนเลยว่า ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับสิวเท่านั้น จะต้องเขียนอย่างชัดเจนหน้าขวดหรือหน้าผลิตภัณฑ์ว่าเป็น Acne for acne for blemish เท่านั้นนะคะสำหรับ sebum หน้ามัน oily ก็คือไม่นับ เออ เพราะถ้าคนเป็นสิวกับคนหน้ามันเนี่ยบางคนก็หน้ามันเฉยๆไม่เป็นสิวถูกไหมอ่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็น cleansing water ของ Nivea ที่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยเป็น acne care อยู่ตรงนี้ เป็นสูตรที่ห่วงใยดูแลสิวของเราโดยเฉพาะนะคะ หน้าตาเป็นขวดแบบเนี้ย เปิดออกมา ก็จะแบบ เออ เป็นเหยาะๆนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มจริงๆ ไม่ใช่ เก้าสิบเก้า บาทนะ ซื้อมาตอนโปรโมชั่น ราคาเต็มอยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ อะไรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อพร้อมราคาให้กันแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเรามาดูกันว่าเขาเนี่ยช่วยรักษาสิวของเราเนี่ยได้อย่างไร จุดเด่นของตัวนี้ที่ทำให้แตกต่างจากตัวอื่นคืออะไรนะคะอ่ะอ่านคำเคลมให้ฟังนิดนึงเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางสูตรน้ำนะคะนั่นก็คือเป็นน้ำเห็นไหมอ่านะคะเป็น cleansing water นั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์สูตรสำหรับ คนที่แต่งหน้าจัดเต็ม เออล้างออกยากนะคะ แล้วก็เป็นสิวสะสมนะคะซิลิโอซิลิโคนในเมคอัพแบบชนิดกันน้ำนะคะ เขาบอกว่าสิ่งพวกนี้สะสมบนผิวเรานะคะ แล้วก็บล็อกผิวนะคะ เป็นเหตุทำให้ผิวเราหมองคล้ำแล้วก็เป็นสิวอุดตันนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า อ่า อ่าสลายเมคอัพตัวนี้สามารถสลายเมคอัพกันน้ำแม้ซิลิโคนที่ล้างออกยาก เพราะพวกซิลิโคนมันจะมีอยู่ในพวกเมคอัพ base แล้วก็พวกรองพื้นที่แบบว่าติดแบบทนยาวนานถูกไหมคะอ่ะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับผิวนะคะ เติมความชุ่มชื้นแล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ที่ช่วยขจัดปัญหาสิวอุดตัน เอออ่ะข้อเด่นนะคะของตัวนี้ก็คือมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ที่มาช่วยในเรื่องของการแก้สิวอุดตันต้นเหตุของสิวอักเสบของเรานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวดู หน้าค่าตาผลิตภัณฑ์ให้ครบทุกตัวก่อนนะคะ แล้วก็เรามาทดสอบกันนะคะ ไปพร้อมๆกันทีเดียวนะคะ ตัวที่สองนะคะปิ้งอ่านะคะ Garnier นะคะ Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ รุ่น Pure Active Pure Active เนี่ยเออเราก็จะทราบกันอยู่อยู่แล้วใช่ไหมว่าสกินแคร์ของ Garnier รุ่น Pure Active คือรุ่นที่เหมาะสำหรับที่คนเป็นสิวนะคะ ตัวนี้ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Micellar Cleansing Water Pure Active Remove Makeup บวก Clean บวก Mattify นะคะโอ้โหชื่อยาวมากค่ะนี่ แต่ว่าเขาเขียนชัดเจนเลยค่ะว่า เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ เออ for oily แล้วก็ acne prone skin อ่าสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะอ่ะเรามาฟังคำเคลมเขาก่อนนะครับเขาบอกว่าครั้งแรกนะคะ นวัตกรรมครั้งแรกของกาเย่นะคะ ของสุดยอดประสบการณ์การทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ที่รวบรวมคุณสมบัติไว้ในหนึ่งเดียวนะคะ สูตรอ่อนโยนต่อผิวนะคะ โดยเฉพาะผิวแพ้ง่าย พิเศษด้วย micellar technology นะคะทำหน้าที่เสมือนแม่เหล็กทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วก็ดูดจับเครื่องสำอางออกมานะคะ เนื้อสัมผัสแบบน้ำแล้วก็ปราศจากน้ำหอมนะคะ จับสิ่งสกปรกแล้วก็ความมันส่วนเกินมาได้สาเหตุหลักของการเกิดสิวนั่นเอง ซึ่งตัวนี้บอกเลยบอกว่าเขาไม่บอกว่าจุดเด่นนะคะ ในเรื่องของการที่เขาสามารถรักษาสิวได้เนี่ยเขามีส่วนผสมของอะไรเขาไม่บอกเขาเพียงบอกแต่ว่า ตัวนี้ช่วยจับความมันส่วนเกินนะคะ สาเหตุหลักของการเกิดสิวได้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ขนาดบรรจุอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ packaging ก็เป็นขวดพลาสติก อีนี้ก็ขวดพลาสติก หัวฝาเปิดเหยาะๆเหมือนกัน นี่อ่านะคะ ผู้เข้าแข่งขันคนที่สามค่ะ ปิ้งอ่านะคะ ตัวนี้ก็คือ เดออะไรวะไม่ใช่จะเดอโมแคร์เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยววัตสันเดี๋ยวบูธเขาจะตบ Derma Action เออ Dermo Care มาของบูธ Derma Action by Watsons นะคะ ตัวนี้คือสูตร Anti Acne นะคะ Cleansing Water นะคะ for normal skin type นะคะอ่าตัวนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าหน้าตาเนี่ยจะแตกต่างจาก cleansing water ที่เราเห็นทั่วไปเพราะว่าน้ำ cleansing ของเขาเนี่ยเป็นสีขุ่นๆจ้ะนางจะไม่ได้เป็นใสๆเหมือนน้ำนะคะเอาเรามาฟังคำเคลมก่อนนะคะว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาคืออะไรนะคะ Makeup Remover สูตรน้ำนะคะ ล้างเมคอัพออกสะอาดหมดจดไม่ระคายเคืองผิว ผิวที่ต้องการดูแลปัญหาสิวนะคะ เขาบอกว่าโลชั่นสูตรน้ำนะคะ ช่วยทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ บริเวณใบหน้าแล้วก็สามารถทำความสะอาดรอบดวงตาได้อย่างง่ายดายนะคะ สะอาดหมดจดเสริมประสิทธิภาพการดูแลสิวด้วย พี ซี เอ Zinc พี ซี เอ ช่วยควบคุมความมันส่วนเกินและลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียอ่าตัว cleansing water ตัว micellar เขาเนี่ย ล้างผิวล้างเครื่องสำอางเราออกไปเนี่ยก็คือ ลดสิวอุดตันไปได้ใช่ไหมแต่สิวอุดตันที่มันเกิดแล้วนะคะคุณพี่เขาก็เอา zinc พี ซี เอ เนี่ยมาช่วยลดแบคทีเรียนะคะทำให้สิวอุดตันที่เราเป็นอยู่เนี่ยไม่อักเสบขึ้นมานั่นเองค่ะอ่ะเขาบอกว่าอีอีตัวเชื้อแบคทีเรียนะคะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะแล้วก็มีสารสกัดจาก witch hazel เอออ่ะอ่ะเป็นไงได้ไอเดียแล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้แตกต่างกับคนอื่นมีอะไรบ้างนะคะ witch hazel นะคะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะลดอาการระคายเคืองผิวนะคะแล้วก็ยังมี black tea extract นะคะแล้วก็ hyaluronic acid ด้วยเออช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยค่า พี เอช เป็นกลางนะคะปราศจากน้ำมันแอลกอฮอล์สีแล้วก็สารกันเสียชนิดพาราเบนเพราะฉะนั้นจึงอ่อนโยนต่อผิวของเรานั่นเองนะคะขนาดบรรจุอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร อ่ะตัวนี้นะคะจุดเด่นอ่ะทวนกันอีกที zinc พี ซี เอ witch hazel black tea extract แล้วก็ hyaluronic acid packaging ก็ขวดพลาสติกเหมือนกันแต่ตัวนี้จะดีหน่อยตรงเป็นหัวปั๊มเออใช้งานง่ายสะดวกนะคะผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคนที่สี่ค่ะปิ้งอ่ะ Biore นะคะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่ Biore เพิ่งออกมานะคะเขาบอกว่า cleansing water เอาไปเอาอ่านชื่อก่อนอีนี่รัดไปรัดมา <laughs> Biore Makeup Remover Perfect Cleansing สูตร Oil Clear Smooth Bright Skin นะคะคุณพี่ตัวนี้เขาก็ไม่ได้เขียนนี่ค่ะว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษก็ไม่มีนะ Acne พอนะคะนี่เขามาเขียนอยู่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่า Clear Makeup หมดจดผิวใสไกลสิวเอออ่ะเรามาฟังคำเคลมกันนะคะเขาบอกว่า Biore ตัวนี้นะคะเป็นสูตรเป็นสูตร Oil Clear เหมาะสำหรับคนผิวผสมถึงผิวมันนั่นเองนะคะผิวสดชื่นลดความมันส่วนเกินนะคะด้วยสี่หลักของเขานั่นเองนะคะเป็นสูตร Anti Acne ลดปัญหาสิว มีส่วนผสมจากน้ำแร่ธรรมชาติจากญี่ปุ่นเออสารบำรุงคอลลาเจน สูตรน้ำชุ่มชื่นไม่ต้องล้างหนังซ้ำนะคะเขาบอกว่าดูดจับคราบเมคอัพแล้วก็สิ่งสกปรกบนใบหน้าเนี่ย ได้ถึงร่องของรูขุมขนรูขุมขนเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมร่องของรูขุมขนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยนึกออก <laughs> เนี่ยร่องของรูขุมขนเอออะไรอารมณ์นี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าเมคอัพกันน้ำก็ออกได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องถูแรงนะคะแม้รอบดวงตาผลิตภัณฑ์ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพออกได้ด้วยนะคะเขาไม่ได้บอกนะคะว่าเขาเนี่ยมีส่วนผสมหรือ active หลักอะไรนะคะที่ช่วยในเรื่องของ acne anti acne ของเขาเนี่ยเออแต่เขาก็ยังบอกอีกว่าเขาเป็นสูตร non comedogenic นะไม่อุดตันรูขุมขนไร้สีไม่มีน้ำหอมนะคะแล้วก็ พี เอช เทียบเท่ากับผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะตัวนี้นะคะขนาดบรรจุอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร นะราคาก็ตามชื่อเลยนะคะตัวต่อมานะคะปีว้าวหล่น พี่สงสัยอีนี่จะไม่อยากเข้าร่วมนะคะกลัวแพ้เออนะคะตัวนี้นะคะนั่นก็คือ Eucerin นะคะ อ่าซูมเออ Acne and Makeup Cleansing Water three in one นะคะ Acne Solution นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวคุณคุณคุณพี่ขออ่านในคอมแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นขวดเล็กตัวหนังสืออ่านยากมาก Cleansing Water สำหรับผิวมันโดยเฉพาะนะคะ ผิวแพ้ง่ายและผู้ที่มีปัญหาสิว Eucerin Dermo Purifier นะคะ Makeup and Acne Remover นะคะ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะ Micro Micellar จาก Eucerin นะคะ ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสามารถดักจับคราบเครื่องสำอางได้นะคะ และครีมกันแดดแม้สูตรกันน้ำนะคะ พร้อมสาร amphotericin ช่วยสลายสิ่งอุดตันต้นตอของสิวอ่าแล้วพอจะจับใจความได้นะใช่ไหมว่าตัวนี้เนี่ยข้อแตกต่างหรือข้อเด่นของตัวอื่นนั่นคือเขามีเทคโนโลยีของ micellar micellar ต่างกับ micellar ยังไงคะ micellar เนี่ยอนุภาคมันจะเล็กกว่า micellar ซึ่งทางแบรนด์เขาก็จะเคลมว่าสามารถช่วยดักจับสิ่งสกปรกหรือเครื่องสำอางเนี่ยได้ดีกว่ากว่า micellar ทั่วไปนี่แล้วยังมีสารที่ชื่อว่า amphotericin ตัวนี้ช่วยลดสิ่งอุดตันนะคะลดโอกาสการเกิดสิวซ้ำนะคะอ้าวทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนเรียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะขนาดเต็มถ้าจำไม่ผิดนะสองร้อยมิลลิลิตร หรือสามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็คือไซส์ที่แถมมากับกันแดดนั่นเองนะคะ อ้าว ตัวสุดท้ายค่ะ คุณแม่ค่ะปีบีเฟสต้านะคะ Acne Clear Cleansing Lotion ตัวนี้นะฉันใช้บ่อยมากเลยอะว่าฉันซื้อตุนเวอร์วีนะคะ เป็น cleansing water นะคะสำหรับผู้ที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ การทำงานโลชั่นสูตรน้ำเช็ดเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดในหนึ่งขั้นตอนนะคะ เป็นสูตร oil free ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ให้ความรู้สึกเบาสบายสดชื่นหลังการเช็ดนะคะ มีสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุสาเหตุก็สาเหตุไปอีกเหตุไปอีก สาเหตุของการเกิดสิวนะคะ พร้อมสารลดการอักเสบอ่ะหลายคนอาจจะงงว่าคือสารอะไร ก็คือคุณดอกอันนี้นะคะเนี่ยคุณดอกอันนี้แหละเนี่ยเนี่ยที่ขึ้นอย่างนี้เนี่ยตัวนี้นะคะเขาทางบีเฟต้าเนี่ยเขาเคลมว่าสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ลดการอักเสบของสิวของเราลงได้นั่นเองนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีสีแล้วก็ไม่มีสารกันเสียชนิดพาราเบนนั่นเองค่ะอ้าวจบกันไปแล้วนะคะกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผู้เข้าแข่งขันนะคะ ส่วนครีมรองพื้นที่จะจะมาท้า ท้าแบบว่าหล่อนจะเอาฉันออกหรือเปล่าฉันติดทนนะเออนะคะ เราจะลงแบบว่าเสมือนจริงเลยนะคะ เสมือนกับการเราลงผิวหน้าจริงเลยนะคะ ซึ่งลงไว้ทั้งหมดหกจุดแล้ว makeup base ก่อนเลย เลือกคือตัวนี้ มามอนนะคะ Soft Bloom Makeup Base เอส พี เอฟ ยี่สิบสี่ พี เอ สองบวกฉันบอกว่าตัวนี้ใช้ดีมาก ฉันชอบมากเลยนะ เป็น Makeup Base ที่สีออกเขียวแบบว่าปรับสภาพผิวแบบไม่เวอร์ แค่ลง makeup base อย่างเดียวหน้าไม่ขาวลอย แค่ปรับสีผิวให้เรานิดเดียวทำให้สีรองพื้นเราไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ทำให้ makeup เราติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน makeup รองพื้นที่จะเข้าประกวด <laughs> ตัวนั้นคือพี่เลฟลอนนะคะ Color Stay สูตร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราเนี่ยนะคะ ที่เขาบอกว่าอุ้ยติดทนติดนาน ติดนานหรือว่าติดทนติดทนติดนานติดนานหรือว่าติดทน ซ้ำทำไมนะคะ repeat ประโยคทำไมนะคะอ้าว เดี๋ยวเราจะปั๊มพวก cleansing water นะคะใส่สำลียี่ห้อสำลีที่เราใช้นั่นก็คือ by วัสันนั่นเองนะคะสำลีที่ถูกและดีที่ฉันใช้มาโดยตลอดเวลานั่นเองนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยชีทราคาราคาประมาณห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้นะหกสิบบาทนะคะประมาณนี้นะคะสำลีเขาจะเป็นสำลีแบบนี้ รีดขอบสี่ด้านหนึ่งอ่ะไปไหนคะสูงไปไหนคะหนึ่งสองสามสี่นะคะเอออู้ตายแล้วดูดูความหนาของนางก็ถือว่าใช้ได้นะราคาแบบว่าคุ้มเวอร์แต่ถ้าไปเทียบกับพวก high-end ก็คงเทียบไม่ได้หรอกแต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วคือดีมากนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มการทดสอบกันนะคะเริ่มจากตัวแรกนะนีเวียตัวนี้นะคะก็ดีใส่สำลีให้ชุ่มนะแล้วเรามาลองปาดกันดูนะจากจุดแรกคือจุดนี้ อืมเนี่ยเช็ดครั้งแรกก็ยังเหลือคราบรองพื้นแล้วก็ makeup base ไปอยู่นะคะ รอบสองรอบสามอ่า ประมาณสี่ห้ารอบนะก็จะสะอาดนะคะตัวต่อมาค่ะ Eucerin นะอ่านี้ ปึ๊บ เออก็ออกได้ดีนะ นี่นะคะต่อมาค่ะ เดอะโมแฮร์ก็ไม่ใช่เดอะโมแฮร์อีกแล้ว เดอร์มาแอคชั่นนี่อุ้ยตัวนี้ออกดีเวอร์ ปื๊ดเดียวหายเกือบหมดเลยนี่นะคะอ่ะต่อมาค่ะ ตาเย่นะคะอ่ะฝั่งนี้ เริ่มจากข้อมือนี้ก่อนนะ เออ คาเย่ก็ออกดีนะ อ่า ต่อมาค่ะ มีบิโอเร ชุดที่สอง นี่นะคะ อ่าบิโอเรก็ออกดีนะ สุดท้าย บีเฟซ่านะ อ่าบีเฟซ่าออกดีเวอร์เช็ดรอบเดียวเกือบหมดเลยอ่ะอ่านะคะนี่ก็เป็นผลคร่าวๆทั้งหกตัวเนาะ
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับคุณพี่ก็จะมาเล่าเรื่องแบบว่าความเขาเรียกว่าความสัปดนของกระเทยให้ฟังนะคะกระเทยเนี่ยผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะมากนะครับตอนเด็กๆนะมีเพื่อนของคุณพี่คนหนึ่งเป็นนามสมมุตินะชื่ออีอาร์ตนะคะนางก็จะชอบซื้อหนังสือโปเออหนังสือโปผู้ชายอะไรเงี้ยพอซื้อเสร็จปุ๊บนางอ่านอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยนางก็จะไปเก็บไว้บนฝ้าเพราะว่าห้องนอนนางอะข้างบนนางจะเป็นฝ้านึกออกไหมนางก็ไปเก็บไว้ดูซื้อเล่มใหม่ก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้จนมันเยอะๆมันก็กองพะเนินเทิดเทิกอยู่บนฝ้าอะไรเงี้ยมีวันหนึ่งจ้านนางอยู่ข้างล่างแม่นางขึ้นมาทำความสะอาดให้ในห้องนางข้างบนจ้ะ นางก็แม่นางก็ปัดกวาดเช็ดถูอยู่จ๊ะจ๊ะจ๊ะสักพักหนึ่งฝ้าถล่มลง ฟ้าถล่มลงมาแบบนึกออกไหมอีนี่ก็อุ้ยเป็นกระเทยกินหญ้าแทนที่ว่ามึงจะเอาหนังสือโป๊แบบว่ากระจายกระจายกระจายกันนึกออกไหมนางเอาซ้อนกันไปตั้ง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 เดียวแล้วก็แบบว่าวางไว้อยู่บนฝ้าใบเดียวกันอะแบบแล้วฝ้าท้องฝ้ามันก็แอ่นลงมาแบบเนี้ยแล้วก็ความซวยของกระเทยโอ๊ยทำไมต้องมาตกตอนคุณแม่อยู่จ้ะคุณแม่มันก็บอกพอฝ้าถล่มลงมา <laughs> แม่เลยอีอาร์ตมึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยบ้านนี้เขาจะเป็นสไตล์แบบผู้กูกูมึงมึงนะแม่ลูกอีอาร์ตมึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้อะไรของมึงเนี่ยอะไรเงี้ยอย่าก็วิ่งกูดิกูจอขึ้นมาจากสรุปฝ้าถล่มแต่หนังสือโป๊กระจายน้ำกระจายเต็มห้องเลย นี่ <laughs> คือเรื่องจริงเมียบอกว่ามึงเอาไปเผาเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรเงี้ยเออกระเทยด้วยความเสียดายมาเล่มหนึ่งก็หลายตังค์อยู่สมัยก่อนหลายร้อยอยู่กระเทยก็เก็บเงินหลายวันอยู่ก็ไปจ่าแจกจ่าให้เพื่อนเออคนละเล่มสองเล่มอีเพื่อนก็คนนั้นเอาไปซ่อนตรงนี้คนนี้ไปซ่อนตรงนั้นอุ้ยตายแล้วนะคะเอ้าอีอาร์ก็ยังไม่จบนะคะมีละกรรมของมันยังไม่จบค่ะ พอนางเริ่มโตขึ้นมาหน่อย นางก็เริ่มเขาเรียกว่าแบบมีเซ็กแบบว่าวิตถารนิดนึงนางจะเป็นคนแบบชอบแบบโซ่แทรกกุญแจมือเทียนลนอะไรอย่างเงี้ยเออนางชอบนะคะนางก็ซื้อซื้อของนางเก็บไว้นางก็ซ่อนไว้ที่ห้องมีวันหนึ่งก็แบบว่านัดออกมาข้างนอกกันใช่ไหมแม่นางเนี่ยก็จะไม่ค่อยแบบว่าให้ออกไปเที่ยวข้างนอกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนางก็จะชอบตอแหลแม่บอกว่าคุณแม่ขอไปงานวันเกิดเพื่อนนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ขอไปงานวันเกิดเพื่อนนะคุณแม่ขอไปงานวันเกิดเพื่อนนะแล้ววันนั้นจ่านางจะออกมาวันซวยของนางคุณแม่ขอไปงานวันเกิดเพื่อนนะแม่บอกเพื่อนมึงมีแต่เกิดนะเพื่อนมึงไม่มีตายสักที <laughs> แม่นางต้องเป็นแรงๆแบบนี้จะเลิศนะคะเออสักพักหนึ่งนางก็ออกมาเที่ยวเตะเดินกินข้าวกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บ ตกกลับเข้าไปบ้านตอนค่ำจ้ะ นางเดินเข้าไปบ้านเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าแม่นางเนี่ยแม่นางไปเจออีโซ่แส้กุญแจมืออยู่ในห้องนางไปทำความสะอาดอีกไปทำความสะอาดอีกแล้วเจออีกอีนี่ก็ไม่เข็ดไปทำความสะอาดเจออีกเสร็จปุ๊บแม่นางก็แบบโมโหแต่ว่ายังไม่โทรยังไม่โทรหาลูกนะครับ เอาเอาอีโซ่แส้กุญแจมือมากองไว้อยู่ตรงหน้าทางเข้าห้องแล้วตัวนางเองนะก็นั่งนั่งเหมือนนั่งไขว่ห้างนั่งอะไรอยู่ตรงโซฟาใช่ไหมประตูบ้านนางเนี่ยเปิดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอโซฟาเลยอย่างเงี้ยแม่นางก็จะนั่งอยู่ตรงนี้จ้ะแต่ว่าแม่นางปิดประตูไว้แล้วก็ปิดไฟจ้ะอีอาร์ตก็เที่ยวแบบตะเรตะแต่ละเสร็จปุ๊บก็กลับมาบ้าน เปิดเปิดประตูก็คือบ้านปิดไฟหมดเลยพอค่ำแล้วเปิดประตูหมดเลยเห็นเงาผู้หญิงแบบนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ อีแม่แบบ เฮียอะไรของมึงเนี่ย <laughs> แล้วแม่นางก็เปิดไฟจะปุ๊บอีนี่ตกใจเสียงแม่เห็นของตกใจอยู่อุ้ย อะไรของมึงเนี่ยญาติ อ๋อหนูอินละครเรื่องนางทาส <laughs> อีนี่ก็อีนี่มึงอะไรของมึงเนี่ยบอกว่าโอ๊ยตอนนั้นกูคิดไม่ทันอะอะไร อ๋อโซ่ใส่กุญแจมืออินละครเรื่องนางทาสอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วนะคะวันนั้นนางก็เจรจาว่าเนี่ยที่คณะมหาลัยเขามีการแสดงนู่นนี่นั่นแต่ว่านางก็เอาอุปกรณ์ไปแสดงเรื่องนางทาสจ้ะนางทาสแต่มีเทียนด้วยเทียนเอาไว้ไปฟาดใส่นางทาสจะเอาไว้ไปลนนางทาสโอ้ยอีอาร์ตอะไรของมึงอะแม่ก็ไอจัดการไปเผามันเอาไปทิ้งนะมึงเอาไปทิ้งนะอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาไว้บ้านกูอย่างเงี้ยนะคะอ่ะความสับปะรดของอีอาร์ตก็จบไปค่ะอีอาร์ตนี่ก็ผ่านเรื่องมาเยอะนะเดี๋ยววันหน้าคุณพี่จะมาเล่าให้ฟังอีกว่าอีอาร์ตเนี่ยไปเจออะไรมาอีกนะคะเอาวันเราไปฟังสรุปกันค่ะ นีเวียตัวนี้นะคะบอกก่อนเลยว่า feeling นะคะในการใช้เนี่ยมันจะเป็นฝืดๆกว่าเพื่อนนิดนึงเวลาเช็ดกับผิวแล้วเนี่ยมันจะเป็นฝืดๆอืดๆยังไงไม่รู้แล้วก็ที่สำคัญเลยมันจะกินสำลีมากกว่ายี่ห้ออื่นหมายถึงว่าเวลาเราเช็ดไปเนี่ยนะสำลีมันจะยืดยืดยืดไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนคุณพี่หรือเปล่านะแต่ตัวนี้คุณพี่บอกเลยว่าคุณพี่เป็นนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเห็นไปแล้วนะคะว่ามันเอาเครื่องสำอางออกเนี่ยยากหมายถึงว่าทั้งหกตัวเนี้ยแขนสะอาดเกลี้ยงเกลาไหมเกลี้ยงเกลาแต่ตัวไหนล่ะคะคุณพี่ที่มันเช็ดออกทีสองทีก็ออกแล้วตัวนี้เนี่ยออกไหมออกแต่ต้องเช็ดหลายทีนะคะเพราะฉะนั้นสรุปค่ะสรุปสตอฟาด ปิ้งเฉยๆนะคะถึงเขาจะบอกว่าเขาจะมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะที่ทำให้โดดเด่นขึ้นมาก็จริงอยู่แต่ว่าไม่ชอบ feeling ในการใช้นะคะแล้วก็อืมมันเป็นยืดยืดอะสำลีมันเป็นยืดยืดนะไม่ชอบนะคะแต่ถ้าเทียบปริมาณกับราคา สองร้อยมิลลิลิตร ร้อยกว่าบาทก็ถือว่าสอบผ่านในระดับเกรดล่างเกรด low เกรดสาวโรงงานนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะไกเย่ตัวนี้สูตร Pure Active นะฮะอ่ะ feeling ในการใช้ตัวนี้เป็นยังไงคะคุณพี่ตัวนี้นะคะก็เบาสบายผิวนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าเหมือนกับ cleansing water ทั่วไปนั่นแหละแต่ข้อสังเกตของดิฉันนิดนึงมันจะเย็นๆผิวนิดนึงนิดเดียวนะซึ่งแบบว่าตัวนั้นก็ไม่ได้มายไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะแต่ขนาดบรรจุเนี่ย สี่ร้อยมิลลิลิตร เมื่อเทียบกับราคาแล้วเดี๋ยวดิฉันบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะคะส่วนในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ย ตัวเนี้ยกลางๆฉันให้เช็ดออกก็ไม่เยอะครั้งแต่ก็ไม่น้อยครั้งนะคะในการเอารองพื้นออกนะคะเพราะฉะนั้นสรุปคะแนนค่ะบิ้งเออค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าไปไม่ถึงสี่ star หรือห้า star เพราะว่าเขาไม่ยอมบอกอะว่าสาร active ที่ช่วยในเรื่องของสิวของเขาเนี่ยมันคืออะไรนะคะอ่ะตัวต่อมาค่ะปิ้งตัวนี้นะคะ อ่า Dermo Action นะคะ by Watsons นะคะอ่ะตัวนี้ feeling ในการใช้ เบาสบายผิวทั่วไปเลยไม่แตกต่างอะไรจาก cleansing water ทั่วไปเลยนะคะแต่ข้อดีของมันมากๆเลยนะคะนั่นก็คือมันเอารองพื้นออกง่ายมากเช็ดปรึ๊ดเดียวแบบออกเกือบหมดเลยอ่ะโอ้โห แล้วที่สำคัญเลยนะคะเขามีส่วนผสมที่ไม่ว่าจะเป็น witch hazel ก็ดี black tea นะคะ black tea ก็ดีแล้วก็ zinc พี ซี เอ ก็ดีนะคะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียสิวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ สองร้อยมิลลิลิตร อ่าราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทดิฉันให้ตัวนี้ไปเลยค่ะ ปีเออดีมากอ่ะเออนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวต่อมานะคะปิ้งอ่ะ Biore นะคะ ตัวนี้ feeling ในการใช้ก็ไม่ได้แตกต่างจาก cleansing water โดยทั่วไปนักนะคะ ตัวนี้เบาสบายผิวแห้งแล้วก็ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์นะคะคุณพี่เช็ดเครื่องสำอางเนี่ยออกก็กลางๆไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ ตัวนี้ สามร้อยมิลลิลิตรราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเออก็ค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นหัวปั๊มมันใช้สะดวกนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายนะคะ บูธวัตสันมีหมดนะคะ ตัวถัดมาค่ะปิ้งตัวนี้นะอ้าว บีเฟสต้า Acne Care นะคะ ตัวเนี้ย feeling เหมือนเดิม เบาสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายนะคะ เป็นหัวปั๊มแบบนี้นั่นเองนะคะ ขนาดบรรจุอยู่ที่เอ่อสามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ถ้าบ้านเรามันจะขายประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบซองก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้ ซึ่งซื้อแพ็คคู่นะคะ สามร้อยเก้าสิบ ได้แบบขวดด้วยแล้วก็ได้แบบ refill ด้วยหนึ่งซอง พอเทียบกับราคาคุ้มค่ามากยิ่งญี่ปุ่นนะฉันจะบอกเลยขวดเนี้ยสองร้อยกว่าบาท แล้วก็ขวดเติมร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ ตัวนี้ก็เอาเครื่องสำอางออกง่ายมาก ฉันบอกเลยว่าง่ายแบบง่ายแบบพอๆกับตัวนี้เลยอะนะคะ แต่ด้วยเรื่องของว่าตัวเนี้ยสามร้อยมิลลิลิตร ตัวเนี้ยแค่สองร้อยมิลลิลิตร ราคาสูสีกันสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะต้องเป็น ปีอ้ายต้องมีด่วนเลยนะคะ เป็น my favorite ของดิฉันเลยก็ว่าได้นะคะ เออ เพราะว่ามีส่วนผสมของดอกอันเนี้ยช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิวแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวได้ด้วยนั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราจะมาสรุปกันนะคะ ปิ้งนะคะอ่ะยูสลินนะคะ ตัวนี้ก็ เอ่อตอนทำความสะอาดผิวจะแตกต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่าตัวนี้มันจะลื่นๆ ส่วนในเรื่องของการทำความสะอาดฉันบอกเลยว่าก็ไม่ได้ดีกว่าคนอื่นกลางๆนะคะ หมายถึงว่าเช็ดออกก็ไม่เร็วแล้วก็เช็ดออกก็ไม่ช้า เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้นะคะ ฉันจะฟาดสตรอเบอรี่ให้เลย เฉยๆเฉยๆเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยก็คืออ่า ไม่ชอบอีตรงมันลื่นๆ ถึงเขาจะบอกว่าตรงลื่นๆนะคะ คุณพี่มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกับผิวหน้ามากจนเกินไปไม่เกิดการดึงรั้งนะคะ แต่ส่วนตัวฉันบอกเลยว่าฉันไม่ชินกับลื่นๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลยราคาแพงมาก ราคาเต็ม เก้าร้อย บาท ขวดเต็มอะนึกออกไหมว่าจะไปเหยียบไบโอเดอร์มาแล้วว่าเขาคุณก็ยังให้ในเรื่องของว่าเออเขามีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการอุดตันสิวลดสิวนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือว่าเออก็ยังให้คะแนนเขาอยู่ ยังให้ value ให้เครดิตเขาอยู่นะคะ ไม่ให้สตอเดียวเออนะคะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะ น้องปัดหวังว่าการรีวิว cleansing water ทั้ง หก ตัวนะคะ จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อ cleansing water สำหรับคนที่มีปัญหาสิวอยู่ อ่ะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาสิวก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะสิวเราเนี่ยมันสามารถแทงข้างหลังเราได้ตลอดเวลานะคะอ่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง YouTube น้องลูกปัดด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ IG นะคะ อยู่ในกล่องข้อความด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะกลับมาเจอกับคลิปอะไรกันน้องลูกปัดมิซาซากิอีกนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ติดตามได้นะคะที่นี่ค่ะ YouTube ค่ะ